ค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ ครูก็จะมาต่อกันที่เรื่องเดิมฟังก์ชันกำลังสองนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ จากคลิปที่แล้วนะคะ เราได้รู้จักสมการของพาราโบลาอีกรูปแบบหนึ่งอ่ะ จะได้ว่า รูปแบบสมการมันก็คืออะไรคะ y เท่ากับ a คูณกับวงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองบวก k ถูกไหมคะ ซึ่งเรารู้กันแล้วเนาะว่าจุดวกกลับของเรา จุดวกกลับ คือคู่อันดับอะไร h k อ่ะ h ได้มาจากตรงนี้ k อ่ะ ทีนี้ ถ้าพาราโบลาหงาย ดูจากตรงไหนเอ่ย พาราโบลาหงายก็คือดูจากค่า a ตรงนี้ ถ้า a เป็นบวก ก็คือจะได้ว่ากราฟของเราก็คือเป็นพาราโบลาหงายถูกไหมคะ ทีนี้ถ้า a ตรงนี้ของเราเป็นลบก็คือ จะเป็นพาราโบลาคว่ำเนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูที่ตัวโจทย์ของเราค่ะ เดี๋ยวครูจะพาทำสักสองข้อเนาะ ที่เหลือเดี๋ยวให้นักเรียนไปทำเองนะคะ อ่ะ โจทย์ก็จะให้สมการมา เขาถามหาลักษณะกราฟก็คือกราฟของเราเป็นลักษณะก็คือเป็นหงายหรือเป็นคว่ำ อ่ะ สมการแกนสมมาตร ค่าสูงสุดหรือค่าต่ำสุด จุดสูงสุดหรือจุดต่ำสุด อ่ะ มาดูที่ข้อแรกของเรานะคะ โจทย์เขาบอกว่าอะไร y เท่ากับ ลบ x ยกกำลังสอง ทีนี้ เขาถามว่าลักษณะกราฟเป็นหงายหรือเป็นคว่ำดูยังไง ดูจากค่า a ถูกไหมคะ อ่ะ a ของเราก็คืออะไร ข้อนี้ ซึ่งค่า a ของเราก็คือลบสี่ถูกไหมคะ ค่า a ก็คือตัวที่อยู่อะไร อยู่หน้า x ยกกำลังสองเป็นลบสี่ a เป็นลบแสดงว่าลักษณะกราฟเป็นยังไง อ่ะ ก็จะได้ว่าเป็นพาราโบลาคว่ำเนาะ ทีนี้แกนสมมาตร แกนสมมาตร อ่ะ ก่อนอื่นนะคะ รูปแบบสมการที่เขาให้มาเนี่ย เรามาจัดให้อยู่ในรูปของอะไร สมการตัวนี้ อ่ะ จัดได้ว่ายังไง จะได้ว่า y ของเรา y เท่ากับ ลบสี่ อ่ะ ลบสี่ก็คือตัวเดิมเนาะ ครูมาจากตัวเดิม x ครูก็จะเปลี่ยนเป็นวง วงเล็บ x ลบศูนย์ มีค่าเท่าเดิมไหมคะ x ลบศูนย์ก็คือ x นั่นเอง อ่ะ x มันเป็นยังไง x มันยกกำลังสอง ครูก็ใส่ยกกำลังสองไป บวกกับศูนย์ จะได้ว่าสมการที่ครูเขียนเมื่อกี้ มีค่าเท่ากับสมการบนไหมคะ อ่า นักเรียนดูนะ ลบสี่ คูณกับวงเล็บ x ลบศูนย์ x ลบศูนย์ ก็คือ x ยกกำลังสอง อ่ะ จะได้ว่ามันมีค่าเท่าเดิมเนาะ บวกศูนย์ ก็มีค่าเท่าเดิม อ่ะ ซึ่งสมการที่ครูเขียนใหม่เมื่อกี้ อ่ะ เราลองเอามาเปรียบเทียบกับรูปแบบตัวนี้ จะได้ว่า a ก็คืออะไร a ก็คือลบสี่ h ก็คืออะไรคะ h ก็คือศูนย์ อ่ะ เน้นนิดนึง h ก็คือศูนย์ k k ก็คืออะไร k ก็คือศูนย์นั่นเอง ดังนั้นจุดวกกลับหรือว่าคู่อันดับ h k อ่ะ คู่อันดับ h k ของเราก็คือคู่อันดับศูนย์ ศูนย์ ถูกไหมคะ อ่ะ คู่อันดับศูนย์ ศูนย์ ทีนี้สมการแกนสมมาตรจากคลิปที่แล้ว อ่ะ ครูบอกว่าให้ดูจากตรงไหน ดูจากค่าอะไรคะ ค่า x ก็คืออะไร ตรงนี้ คู่อันดับตัวหน้าเนาะ ก็คือแกน x จะได้ว่า สมการแกนสมมาตรก็คืออะไร x เท่ากับอะไรคะ x เท่ากับศูนย์ อ่ะ เดี๋ยวครูเน้นสีให้เนาะ ก็คือได้มาจากศูนย์ตัวนี้ อ่ะ ทีนี้ ค่าสูงสุดหรือค่าต่ำสุด อ่ะ ซึ่งในที่นี้กราฟของเราเป็นลักษณะอะไร ลักษณะคว่ำเนาะ คว่ำ อ่ะ ดูนะ คว่ำปึ๊บ คว่ำก็คือเราจะมีค่าต่ำสุดไหมคะ กราฟมันจะลงมาเรื่อยๆ จะเห็นว่ามันไม่มีค่าต่ำสุด มันจะมีแค่ค่าอะไรตรงนี้ ค่าสูงสุด ทีนี้ครูบอกแล้วว่าค่าสูงสุดดูที่แกนอะไร ดูที่แกน y ซึ่งในที่นี้ y ของเราก็คืออะไร y ของเราก็ดูได้จากคู่อันดับตัวนี้ ตัวหลังของเราก็คือสีเขียวๆตรงนี้ y เท่ากับเท่าไหร่คะ y เท่ากับศูนย์ ดังนั้นค่าสูงสุดก็คือ y เท่ากับศูนย์นั่นเอง ทีนี้จุด จุด จุดแสดงว่าเป็นอะไร เป็นคู่อันดับ มันจะมีจุดสูงสุดหรือจุดต่ำสุดคะ พาราโบลาคว่ำ อ่ะ ตรงนี้ก็คือจุดอะไรนั่นเอง จุดสูงสุดก็คือจุดอะไรคะ จุดศูนย์ศูนย์ อ่ะ ก็คือตัวนี้ เดี๋ยวครูย้ายไปเลยเนาะ จุดศูนย์ศูนย์ อ่า นี่คือจุดสูงสุดของเรา อ่ะ โอเค ไปต่อกันที่ข้อสองกันเลยค่ะ ข้อสอง เขาบอกว่า y เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสาม x ยกกำลังสอง อ่ะ มาตอบคำถามข้อแรกก่อนเลย ลักษณะกราฟเป็นหงายหรือคว่ำ ดูจากค่า a ค่า a ในที่นี้คือ a เป็นอะไรคะ a ของเราก็คือเศษหนึ่งส่วนสาม เป็นค่าบวกหรือค่าลบ อ่ะ เป็นค่าบวกดังนั้นลักษณะกราฟของเราก็เป็นกราฟหงาย พาราโบลาหงายเนาะ ทีนี้ อ่ะ ก่อนอื่นเรามาจัดรูปกันก่อนเลย จะได้ว่า y เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามคูณกับวงเล็บ x ลบศูนย์ทั้งหมดยกกำลังสองบวกอะไร บวกศูนย์ถูกไหมคะ อ่ะ มีค่าเท่าเดิมนะ เศษหนึ่งส่วนสาม เศษหนึ่งส่วนสาม คูณกับ x ยกกำลังสอง x ยกกำลังสอง เพื่อให้เข้ารูปครูก็เขียนเปลี่ยนเป็น x ลบศูนย์ถูกไหมคะ ยกกำลังสอง มีค่าเท่าเดิมเนาะ บวกกับศูนย์อีกก็มีค่าเท่าเดิม เพราะว่าเราต้องการจัดให้มันอยู่ในรูปของ นี่รูปแบบสมการตัวนี้ ยังจำได้ไหม อ่า เพื่อที่เราจะได้รู้ว่า h คืออะไรและ k คืออะไร ซึ่งในที่นี้เมื่อเราเทียบดูจะได้ว่าค่า h ของเราคืออะไรคะ คือศูนย์ k ของเราก็คือศูนย์นั่นเอง ดังนั้นข้อนี้เขาบอกว่าลักษณะกราฟเป็นกราฟอะไร หงาย อ่า นักเรียนดูนะ หงายปึ๊บแบบนี้แสดงว่าจุดตรงนี้คือจุดอะไร จุดสูงสุดหรือจุดต่ำสุดคะ จุดต่ำสุดนั่นเอง จุดต่ำสุดก็คือ หรือจุดวกกลับนั่นเองก็คือคู่อันดับอะไรคะ เอช เค ก็คือคู่อันดับศูนย์ ศูนย์นั่นเอง อ่า จุดต่ำสุดคือคู่อันดับศูนย์ ศูนย์เนาะ อ่า อันนี้คือค่า h อันนี้คือค่า k ทีนี้แกนสมมาตร แกนสมมาตร ครูบอกว่าให้ดูที่ตัวไหน ดูที่แกน x ถูกไหมคะ x เท่ากับเท่าไหร่ อ่า แกนสมมาตรสีส้มเนาะ ก็คือดูที่คู่อันดับตัวแรก ตัวนี้ x เท่ากับเท่าไหร่คะ x เท่ากับศูนย์ อ่ะ จะได้ว่า x เท่ากับศูนย์ คือแกนสมมาตร ทีนี้ค่า ค่าสูงสุดหรือค่าต่ำสุด อันนี้กราฟของเราเป็นหงายถูกไหมคะ หงายปุ๊บ ค่าตรงนี้คือค่าอะไร ค่าต่ำสุดถูกไหมคะ ค่าต่ำสุดของเราดูที่แกนอะไร สูงสุดกับต่ำสุดดูที่แกน y อ่า y ก็คือตัวสีอะไร ตัวสีเขียวตรงนี้ ตัดกับแกน y ใช่ไหม อ่า ก็คือ y เท่ากับศูนย์เหมือนกัน อ่า ก็จะได้เป็นแบบนี้เนาะ อ่ะ เหลืออีกสามข้อนี้เนาะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ ไปลองฝึกทำเองเนาะ สามข้อนี้ อ่ะ เหมือนอย่างข้อหนึ่งและข้อสองเนาะ ต่อไป ข้อสอง เขาถามว่าให้นักเรียนหาจุดวกกลับของกราฟจากสมการที่กำหนดในแต่ละข้อต่อไปนี้ อ่ะ ยังไม่ลืมเนาะ จุดวกกลับก็คือจุดอะไรคะ คู่อันดับ เอช เค นั่นเอง แต่ก่อนอื่นห้ามลืมสมการของเราก็คืออะไร อ่ะ ทบทวน y อ่ะ y เท่ากับอะไร y เท่ากับ a คูณกับวงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองบวก k จุดวกกลับ คือ h k ดังนั้นเขาให้หาจุดวกกลับแสดงว่าหน้าที่ของเราคือจัดสมการที่เขาให้มาให้อยู่ในรูปแบบสมการตัวนี้ เพื่อที่เราจะรู้ว่า h คือเท่าไหร่ k คือเท่าไหร่ ก็คือจุดวกกลับของเรานั่นเอง อ่ะ h k อ่ะ มาเริ่มกันเลย อ่ะ เดี๋ยวครูเอาไว้ตรงนี้เนาะ ปึ๊บ แป๊บนึงนะคะ อ่ะ มาดูที่ข้อแรก ข้อแรกเขาบอกว่า y เท่ากับ x ยกกำลังสองบวก x ลบสิบสอง อ่ะ อันดับแรกทำยังไง จะได้ว่า y เท่ากับ เท่ากับอะไรคะ จัดให้อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ ลืมหรือยัง จะได้ว่า y เท่ากับหน้ากำลังสอง หน้าก็คือตัวอะไร หน้าก็คือ x บวกสอง หน้าก็คือ x แสดงว่าหลังเป็นอะไรคะ นักเรียนสังเกตนะ จากเดิมเรามีแค่อะไร เรามีแค่ x แต่การที่ครูจะเข้าสูตรได้ก็คือ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เผื่อบางคนลืมสูตรเนาะ กำลังสองสมบูรณ์คืออะไร หน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสองจะเท่ากับ หน้ากำลังสอง บวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองเนาะ ซึ่งหน้าในข้อนี้ของเรา หน้าของเราก็คือตัว x อ่ะ ครูบอกครูได้แล้วว่าหน้ากำลังสองบวกสองหน้า ทีนี้หลังเป็นอะไรที่ทำให้เหลือค่า x ตัวเดิม หลังก็ต้องเป็นอะไรคะ หลังก็ต้องเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง เพราะว่าอะไร นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าสองตัวนี้ตัดกับสองตัวนี้เหลืออะไร เหลือหนึ่ง หนึ่งคูณ x ก็ได้ x เหลือ x ตัวเดิมไหมคะนักเรียน เหลือ x ตัวเดิม ดังนั้นจะได้ว่าหลังของเรา อ่ะ หลังของเราก็คือ เศษหนึ่งส่วนสอง อ่ะ ตามสูตรหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลัง บวกด้วยหลัง ทั้งหมดยกกำลังสอง อ่ะ ทีนี้ ทำยังไง ครูบวกเกินเข้ามาใช่ไหม จากเดิม จากเดิมมันมีแค่ อ่ะ x กำลังสองบวก x อันนี้ x กำลังสองบวก x ตัวนี้ แสดงว่าครูบวกเกินเข้ามา ครูก็ต้องลบออก ลบออกด้วยเศษหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสอง อ่ะ อะไรที่เรายังไม่ทำอะไรมันเลยก็คืออะไรคะ ก็คือลบสิบสองเนาะ เขียนไว้เหมือนเดิม ลบสิบสอง อ่ะ ทีนี้ ตรงสีนี้เนาะ สีปึ๊บ สีตรงนี้ สีส้มๆ จะได้ว่ามันเข้าสู่กำลังสองสมบูรณ์แล้วถูกไหมคะ ดังนั้นเราก็เปลี่ยนได้เป็นอะไร เปลี่ยนได้เป็นหน้าก็คือ x ลบ หลัง หลังก็คืออะไร หนึ่งส่วนสอง ทั้งหมดยกกำลังสองคือสีส้ม ของเราถูกไหมคะ อ่ะ ทีนี้ก้อนสีฟ้าฟ้าตรงนี้ อ่ะ ก้อนสีฟ้าฟ้าตรงนี้ อ่ะ ก้อนสีฟ้าฟ้าตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวสับสนเนาะ เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีตรงนี้นิดนึง เป็นสีส้มก็แล้วกัน อ่ะ ก้อนสีฟ้าฟ้าของเรา อ่ะ นักเรียนคิดเลขหน่อยค่ะ ก้อนสีฟ้า อ่ะ เดี๋ยวครูแอบพาคิดเลขตรงนี้เนาะ หนึ่งยกกำลังสองได้ หนึ่ง สองยกกำลังสองได้สี่เนาะ ก็คือกระจายกำลังสองเข้ามาปึ๊บปึ๊บ อ่ะ ลบกับสิบสอง ทีนี้บวกลบเศษส่วนตัวส่วนต้องเท่ากัน แสดงว่าลบเศษหนึ่งส่วนสี่ ลบกับสิบสองคูณอะไรคะ ตัวส่วนถึงจะเป็นสี่ คูณสี่เข้าไปใช่ไหม อ่ะ อ่ะ ก็จะได้ว่าลบเศษหนึ่งส่วนสี่ ลบกับอะไรคะ สิบสองคูณสี่ ได้สี่สิบแปดเนาะ หนึ่งคูณสี่ได้สี่ แสดงว่าตัวส่วนตัวเดียวกันแล้วเนาะ ปึ๊บ อ่ะ จะได้ว่าลบหนึ่งลบสี่สิบแปดได้ ได้เท่าไหร่คะ ลบ สี่สิบเก้าส่วนสี่นั่นเอง โอเคนะ อ่ะ ก้อนสีฟ้าได้ลบสี่สิบเก้าส่วนสี่ อ่ะ เมื่อกี้เนาะที่เราแอบคิดมา ลบสี่สิบเก้าส่วนสี่ อ่ะ ทีนี้ ถ้านักเรียนสังเกตนะคะ รูปแบบตัวนี้ มันจะเข้าสูตรของ จะเข้ารูปแบบสมการของเราหรือยัง เมื่อเทียบกับตัวนี้ อ่ะ a a ของเราก็คือเลขอะไรคะ ตรงนี้ เลขหนึ่งเนาะ เลขหนึ่งตรงนี้ นี่ไง x ลบ h แสดงว่า h คืออะไร ก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง อ่ะ อันนี้ก็กำลังสอง กำลังสอง บวก k บวก k แสดงว่า k ของเราคือ ลบ เอาเครื่องหมายมาด้วยนะ ลบสี่สิบเก้าส่วนสี่ ถูกไหมคะ ดังนั้นจุดวกกลับก็คือจุด เอช เค ถูกไหม ดังนั้นจุดวกกลับของเราก็คือ h ก็คือ เศษหนึ่งส่วนสอง อ่ะ เศษหนึ่งส่วนสอง k ก็คือลบสี่สิบเก้าส่วนสี่นั่นเอง อ่ะ ผ่านไปข้อแรก อ่ะ ต่อไป ข้อ อ่ะ ทำข้อไหนดี อ่ะ เดี๋ยวดู ข้อสองก็ คล้ายๆกับข้อหนึ่งเนาะ อันดับแรกเราก็ทำยังไง ดึงอะไรคะ จะเห็นว่าหน้า x ยกกำลังสองเนี่ยมันเป็นลบใช่ไหม อ่ะ เราก็ดึงออกมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดึงออกแล้วก็เข้าสู่กำลังสองสมบูรณ์ตามสเต็ปเดิมเลย อ่ะ ง่ายๆเนาะ
อ่ะ ข้อสามบอกว่า y เท่ากับ สอง x ยกกำลังสองลบสองนะคะ อ่ะ ข้อนี้ง่ายมาก อ่ะ y เท่ากับ สอง คูณกับ x ลบศูนย์ทั้งหมดยกกำลังสอง อาจจะเห็นว่า x ลบศูนย์ก็คือ x ยกกำลังสองก็จะได้ว่ามันมีค่าเท่าเดิมถูกไหมคะ อ่ะ ลบสองเหมือนเดิม อ่ะ ทีนี้ เราก็ไปเทียบในสมการของเรา จะได้ว่าอะไรคะ ค่า h ก็คือ ศูนย์ ค่า k ก็คืออะไร k ก็คือลบสองนั่นเอง อ่ะ แค่นี้เราก็ได้จุดวกกลับแล้วใช่ไหมคะ จุดวกกลับก็คือคู่อันดับอะไรคะ ศูนย์ ลบสอง
อีกสักข้อเนาะ ข้อ อ่ะ ข้อสี่เลยแล้วกัน ข้อสี่ y เท่ากับ x ลบ เอ้ย ลบ x ทั้งหมดยกกำลังสอง บวก หก x ถูกไหมคะ อันดับแรกทำยังไง ดึงลบออกก็จะได้ว่า ลบคูณกับวงเล็บ x ยกกำลังสอง ลบ หก x ถูกไหมคะ ครูดึงลบออก อ่า ถ้าใครยังงงเหมือนเดิม คูณลบกระจายเข้าไป ก็ได้เป็นลบ x ยกกำลังสอง ลบคูณลบได้บวก ก็ได้เป็นบวก หก x อ่ะ เหมือนโจทย์เลย บวก หก x ทีนี้ดึงลบออกแล้วทำยังไง เข้าสูตรกำลังสองสมบูรณ์ อ่ะ จะได้ว่าหน้ายกกำลังสอง ลบ สอง หน้า หลังเป็นอะไรให้ได้พจน์เดิม พจน์เดิมมันคือลบ หก x แสดงว่าหลังของเราก็คืออะไรคะ หลังของเราก็คือ สาม ใช่ไหม เพราะว่า สาม คูณ สอง ได้ หก เนาะ แล้วก็บวกด้วยหลังยกกำลังสอง ทีนี้ อ่ะ สีชมพู สีชมพูตรงนี้ ปึ๊บ มันมีค่าเท่ากับตรงนี้ถูกไหมคะ อ่ะ เราบวกเกินเข้ามาแสดงว่าเราต้องลบออกด้วย สาม ยกกำลังสอง อ่ะ ตามนี้หมดแล้วเนาะ ทีนี้ตรงสีส้มคือเข้าสูตรกำลังสองสมบูรณ์ถูกไหมคะ ก็เปลี่ยนได้เป็นอะไร เท่ากับลบ คูณกับวงเล็บหน้าลบหลัง หน้าก็คือ x หลังก็คือ สาม ทั้งหมดยกกำลังสอง อ่า ลบก้อนนี้ได้เท่าไหร่คะ สามกำลังสองได้ เก้า เจอลบตรงนี้ก็แสดงว่าเป็นลบเก้า ปึ๊บ ตรงนี้ อ่ะ ขั้นตอนถัดไปทำยังไง คูณลบกระจายเข้ามา คูณลบกระจายเข้ามาใช่ไหม ก็จะได้เป็นลบ คูณกับวงเล็บ x ลบสาม ทั้งหมดยกกำลังสอง ลบคูณลบได้บวก อ่ะ ได้เป็นบวกเก้า อ่ะ เอาไปเทียบเนาะ ก็จะได้ว่า a ก็คืออะไรคะ a ก็คือลบหนึ่ง h ก็คืออะไร h สีส้มๆ h ก็คือสาม อ่ะ k อ่ะ รูปแบบตรงนี้นะคะ เผื่อใคร อ่ะ ตรงนี้ก็คือรูปแบบของเรา h ก็คือสาม k ก็คืออะไร k ก็คือเก้า อ่ะ ตรงนี้หน้า k มันเป็นบวก ตรงนี้เป็นบวกแล้ว แสดงว่า k ของเราก็คือเก้า แต่อย่างข้อนี้ อ่ะ อย่างข้อนี้ หน้า k มันต้องเป็นบวก ตรงนี้มันเป็นอะไรคะ เป็นลบ แสดงว่า k ของเราก็คือ อ่ะผิดผิดผิดบรรทัดนี้เนาะบรรทัดนี้ ตรงนี้มันเป็นลบแสดงว่า k ของเราก็คือลบ ลบสองตรงนี้นะคะ แสดงว่าได้ เอช เค มาแล้ว จุดวกกลับข้อนี้ก็คืออะไร จุดวกกลับข้อนี้ก็คือ สามกับ เก้า คูณดับสาม เก้านะคะ อ่า ก็ตามนี้เนาะ อันนี้ h k อ่ะ เหลือสามข้อนะคะ ข้อสอง ข้อห้า ข้อหก เดี๋ยวอยากให้นักเรียนไปลองฝึกทำเองกันดูนะคะ ไม่ยากเนาะ